ทางตลาดหลักทรัพย์เองนะครับตั้งใจจะรื้อเกณฑ์ครั้งใหญ่เลยคุมเข้มขายชอร์ตและเรื่องการลากหุ้นด้วยติดตามเรื่องนี้ได้ในช่วงของ Wealth Alert ครับ อย่างที่เราทราบนะครับว่าท่ามกลางความผันผวนภาวะตลาดหุ้นโลกซึ่งก็แน่นอนที่สุดส่งแรงกระเพื่อมแรงสั่นสะเทือนนะครับมาถึงบ้านเราด้วยรวมถึงเรื่องของความเชื่อมั่นที่ลดลงของนักลงทุนครับโดยเฉพาะยิ่งเลยนักลงทุนรายย่อยนะครับในภาวะที่ตลาดซบเซาบางส่วนที่เกิดขึ้นในตลาดเองก็นำมาสู่การยกระดับการกำกับดูแลครั้งใหญ่เลยของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยซึ่งก็จะครอบคลุมหลายมิติด้วยกันนะครับจากการแถลงล่าสุดเลยนะครับของคุณรองรักษ์พนาปวุฒิกุลนะครับเป็นรองผู้จัดการหัวหน้าสายงานกฎหมายและหัวหน้ากลุ่มงานเลขานุการองค์กรและก็กำกับหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับในฐานะโฆษกของตลทนะครับได้ระบุถึงเป้าหมายของการปรับเกณฑ์ในครั้งนี้บอกต้องการที่จะยกระดับความเชื่อมั่นของผู้ลงทุนผ่านมาตรการสามกลุ่มดังต่อไปนี้หนึ่งเลยการลดความผันผวนที่ผิดปกติของราคาหลักทรัพย์สองครับการกำกับดูแลพฤติกรรมซื้อขายที่ไม่เหมาะสมและสามการเพิ่มการคุ้มครองกับผู้ลงทุนนะครับเอามาดูกลุ่มแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือหนึ่งในมาตรการสำคัญในการที่จะช่วยลดความผันผวนในตลาดลงคือการปรับเกณฑ์การขายชอร์ตหุ้นโดยจะเปลี่ยนจาก zero plus tick rule มาเป็น up tick rule มีความหมายว่านักลงทุนเองนั้นเนี่ยนะครับจะมีการทำการขายชอร์ตหุ้นต้องใช้ราคาที่สูงกว่าราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายแทนที่เกณฑ์เดิมนักลงทุนสามารถขายชอร์ตได้ที่ราคาเท่ากับหรือสูงกว่านอกจากนี้ครับตลาดทรัพย์เตรียมการในการที่จะปรับเงื่อนไขนะครับของหุ้นที่สามารถที่จะขายชอร์ตได้ที่อยู่นอกเซ็ตหนึ่งร้อยจะต้องมี Market Cap ไม่น้อยกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทและมีปริมาณซื้อขายหมุนเวียนก็คือ Turnover Ratio เฉลี่ย สิบสอง เดือนไม่ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ โดยหลักเกณฑ์เหล่านี้คาดว่าจะเริ่มใช้ได้ในช่วงปลายไตรมาสที่สองนะครับขณะเดียวกันเลยตลทอยู่ระหว่างการจัดให้มี Central Platform ครับเพื่อให้สมาชิกนั้นได้ใช้ตรวจสอบ availability ของหลักทรัพย์ของผู้ลงทุนก่อนขายเพื่อป้องกันไม่ให้เกิด naked short การเพิ่ม Circuit Breaker ในหุ้นรายตัวซึ่งอยู่ระหว่างการกำหนดนะครับรายละเอียดรวมถึงการยกระดับมาตรการกำกับการซื้อขายในหุ้นที่มีความร้อนแรงสูงโดยกำหนดวิธีการซื้อขายแบบ auction สำหรับหุ้นที่อยู่ในมาตรการกำกับการซื้อขายระดับที่สองไปดูกลุ่มที่สองกันบ้างเลยนะครับมาตรการที่จะปรับนั้นก็จะมีความครอบคลุมหลายส่วนครับเช่นการเพิ่มการสั่งพักการซื้อขายอัตโนมัติหรือว่า Auto Halt สำหรับหุ้นรายตัวการกำหนดระยะเวลาขั้นต่ำของคำสั่งก่อนที่จะสามารถยกเลิกหรือแก้ไขคำสั่งได้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการใส่และถอนคำสั่งเข้าออกที่ถี่จนเกินไปรวมทั้งการให้สมาชิกและก็ลูกค้าเทรดแบบ High Frequency Trading หรือว่า พี ที ที่สร้างและการส่งคำสั่งซื้อขายที่ Set Collocation ต้องยื่นคำขอและ Filing ข้อมูลที่เกี่ยวข้องรวมถึงการเปิดเผยข้อมูลผู้ลงทุนที่ส่งคำสั่งไม่เหมาะสมแก่สมาชิกทุกรายและมีระบบกลางครับในการคัดกรองคำสั่งซื้อขายที่ไม่เหมาะสม ไปดูกลุ่มที่สามกันบ้างครับสิ่งที่ดำเนินการไปแล้วคือการเปิดเผยสถานะช็อตที่คงค้างอยู่ในหุ้นแต่ละตัวเป็นรายวันนอกจากนี้จะมีการปรับเพิ่มบทระวางโทษสมาชิกผู้ที่ทำผิดให้สูงขึ้นสามเท่าตัวและเพิ่มนะครับการเปิดเผยข้อมูลการถือ เอ็น วี ดี อาร์ สูงสุดสิบรายแรกและผู้ถือหุ้นตั้งแต่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านคุณภาดลวรรณรัตน์เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บล.หยวนต้าประเทศไทยก็มองว่าการปรับเกณฑ์ในครั้งนี้โดยเฉพาะในเรื่องการปรับมาใช้ Uptick Rule สำหรับหุ้นทุกตัวเป็นสิ่งที่เหนือกว่าความคาดหมายและจะช่วยให้ความผันผวนในตลาดหุ้นไทยนั้นลดลงโดยเฉพาะในทิศทางขาลงผลกระทบที่เห็นได้ชัดเจนก็คือเรื่องการขายชอร์ตเพื่อทำกำไรระหว่างวันจะทำได้ยากขึ้นนะครับและทำให้นักลงทุนที่ใช้กลยุทธ์การขายชอร์ตเป็นหลักน่าจะได้รับผลกระทบ คุณภาดลบอกว่าโดยภาพรวมเชื่อนะครับว่าความเชื่อมั่นของนักลงทุนโดยเฉพาะนะครับนักลงทุนรายย่อยน่าจะฟื้นตัวได้ดีขึ้นการเพิ่มเกณฑ์มูลค่าหุ้นขั้นต่ำที่ขายชอร์ตได้ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทจะทำให้หุ้นขนาดเล็กนั้นมีความเสี่ยงลดลงทีนี้มุมมองของตลาดทรัพย์กันบ้างคุณรองรักบอกว่ามาตรการใหม่ๆที่จะออกมานี้เพื่อที่จะยกระดับการกำกับดูแลและเพิ่มความเชื่อมั่น trust and confidence ให้แก่ผู้ลงทุนด้วยนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ